ถ้าปวดข้อเข่าข้อเท้าอาจจะต้องถึงขนาดว่า พูดไม่อายเลยนะฮะคลานเข้าห้องน้ำมาแล้ว อาการต่างๆที่เคยปวด ทุเลา ห่างไปจนเดี๋ยวนี้ชักลืมแล้วว่าปวดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ปลอดภัยก็อาการข้างเคียงใดๆก็ไม่มีอาการที่เจ็บที่เคยปวดก็ดีขึ้น
การที่ผมเดินขึ้นบันไดเนี่ยปกติมันจะมีเสียงก๊อบแก๊บแล้วมันจะปวดข้อเข่านะครับบางเดินไปอย่างมีชานพักห้าหกขั้นต้องพักครั้งหนึ่งนะถ้าผมลองทานดูแล้วเนี่ยมันมันมันช่วยได้เพราะว่าหนึ่งเรื่องอายุของเราด้วย
ค่ะ
อายุเราก็ห้าสิบกว่าละนะเลขห้าขึ้นแล้วมันก็เรื่องสุขภาพนะครับผมลองทานดูแล้วผมว่ามันมันคงจะทานต่อเรื่อยๆครับเพราะมันมีผลที่ดีกับร่างกายเราอะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะส้มดีบูเน่นะคะวันนี้นะคะส้มจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูเน่ของเรานะคะผลิตภัณฑ์ดีบูเน่ของเรานะคะมีสองแบบด้วยกันนะคะมีแบบผงนะคะที่ชงดื่มกับน้ำนะคะในหนึ่งกล่องนะคะก็จะมีห้าซองด้วยกันนะคะ ก็ข้างในนะคะจะเป็นรูปแบบซองแบบนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะเมื่อชงดื่มกับน้ำก่อนนอนนะคะจะช่วยเราลดอาการปวดได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ จะค่อนข้างเข้มข้นและเห็นผลได้ไวนะคะ ส่วนดีบูเน่แบบเม็ดของเรานะคะหนึ่งกล่องนะคะมีสามสิบเม็ดด้วยกันนะคะตัวนี้ก็จะช่วยนะคะเสริมสร้างนะคะกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะตัวนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขา กระดูกทับเส้นข้อเข่าเสื่อมกระดูกลั่นดังก๊อบแก๊บนะคะตัวนี้จะช่วยตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อโทรมาปรึกษาอาการได้ที่เบอร์ที่กำลังขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะคะส้มยินดีให้คำปรึกษาเลยค่ะ
ถ้าปวดข้อเข่าข้อเท้าอาจจะต้องถึงขนาดว่า พูดไม่อายเลยนะฮะคลานเข้าห้องน้ำมาแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่ท่านใดที่เคยเป็นเกี่ยวกับการเจ็บข้อปวดเข่าอะไรพวกนี้ก็น่าจะพอทราบอยู่ครับ
ค่ะแล้วหลังจากได้ได้มาพบกับกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะคุณพี่แล้วก็อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
เป็นอะไรที่ทำให้ ชีวิตดีขึ้นมาก
ค่ะ
นะครับ อาการต่างๆที่เคยปวด ทุเลา ห่างไปจนเดี๋ยวนี้ชักลืมแล้วว่าปวดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืมค่ะหลังจากได้ทานไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นนะคะทำ
ใช่ครับ
กิจวัตรประจำวันได้ปกติเลย
ปกติเลย
ค่ะก็วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนเน่ของเรานะคะคุณพี่ได้ทานไปแล้วรู้สึกว่ามั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
ค่ะว่าปลอดภัย
ปลอดภัยก็
ค่ะ
อาการข้างเคียงใดๆก็ไม่มีอาการที่เจ็บที่เคยปวดก็ดีขึ้น
ค่ะนะคะรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็
ใช่ครับ
มั่นใจนะคะค่ะวันนี้นะคะทุกท่านค่ะที่มีอาการปวดเข่านะคะหรือปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะหรือมีอาการปวดอย่างที่คุณพี่ได้บอกกับเรานะคะวันนี้ค่ะโทรสั่งซื้อดีบุญทานได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าปลอดภัยและได้ของแท้แน่นอนค่ะเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ
คุณพี่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปแล้วค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
คือลองทานดูแล้วนะด้วยความรู้สึกผมว่ามันดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งจากการที่ผมเดินขึ้นบันไดเนี่ยปกติมันจะมีเสียง ก๊อบแก๊บแล้วมันจะปวดข้อเข่านะครับบางเดินไปอย่างมีชานพักห้าหกขั้นต้องพักครั้งหนึ่งนะพอผมลองทานแล้วรู้สึกมันดีขึ้นแล้วก็เวลาออกรอบเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ต้อง เดินเดินไปบางทีหลุมต่อหลุมเราสามารถเดินต่อเนื่องได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปนั่งพักนะฮะจะมีนานๆครั้งแต่ว่าผมเพิ่งทานไปประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์นะฮะ ก็รู้สึกอาการดีขึ้นครับผมครับ
คุณพี่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไหมคะว่าทานแล้วค่ะหลังจากที่ได้ทานปลอดภัยแน่นอน
อ๋อแน่นอนครับตอนนี้ผมคิดว่าผมลองทานดูแล้วเนี่ยมันมันมันช่วยได้เพราะว่าหนึ่งเรื่องอายุของเราด้วย
ค่ะ
อายุเราก็ห้าสิบกว่าละนะเลขห้าขึ้นแล้วมันก็เรื่องสุขภาพนะครับผมลองทานดูแล้วผมว่ามันมันคงก็ทานต่อเรื่อยๆครับเพราะมันมีผล ที่ดีกับร่างกายเราอะครับ
โอเคค่ะก็ลูกค้านะคะที่มีอาการแบบเดียวกับพี่สมบัตินะคะที่ปวดข้อเข่านะคะปวดขากระดูกทับเส้นนะคะปวดไหล่หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ กระดูกนะคะตัวนี้นะคะดีบูเน่ของเรานะคะช่วยได้นะคะสนใจนะคะสั่งซื้อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเพจคุณส้มได้ของแท้จากสำนักงานใหญ่แน่นอนค่ะ
ชื่ออาภาค่ะสังฆสุวรรณอายุ เจ็ดสิบหกแล้วปวดเข่าปวดขา ขาบวมก็เดินแล้วก็ปวดนะ
พบผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไงคะ
ในโทรศัพท์ค่ะก็เลยสั่งซื้อมา
ค่ะได้สั่งมาทาน
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณพี่ได้ทานไปค่ะในกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเบาตัว
ค่ะ
ดีรู้สึกว่าขาเขอมันเบาขึ้นขาเคยบวมก็ไม่บวมอะไรแบบนั้น
บวมบวมตรงไหนอะคะ
บวมตรงฝ่าเท้าอะค่ะ
อ๋อบวมตรงฝ่าเท้าเลย
ฝ่าเท้าเลย
อ๋อค่ะแต่ตอนนี้ก็คือยุบ
ยุบค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะคุณป้าทานแล้วเป็นไงคะมั่นใจไหมคะ
ก็มั่นใจค่ะว่ามันมันก็ไม่สะเทือนกับที่ที่ป้าเป็นความดันนะ
อ๋อคุณป้ามีโรคประจำตัว
ค่ะเป็นความดันค่ะ
ก็ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่ค่ะ
ค่ะ
พี่วัฒนาตายี่คำค่ะอายุห้าสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณพี่มีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ก็มีขอโทษนะคะมีส้นเท้าแล้วก็เข่าอะค่ะแล้วก็ล้าวลงสะโพกแล้วก็ขึ้นแขนขึ้นมาทางซีกซ้ายนะคะแล้วก็ขึ้นหัวค่ะสั่งมาทานกล่องนึงแล้วก็ทานไปแล้วมันดีแล้วก็ไม่แพ้ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเป็นคนที่แพ้ง่าย
ใช่ค่ะเป็นคนแพ้ง่ายค่ะอะไรก็ทานไม่ค่อยได้ค่ะพอมาทานดีบูลแล้วใจก็ไม่สั่นไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เบาขึ้นเยอะจากที่เดินไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเดินก็สะดวกขึ้นอุ้มหลานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอยากจะอุ้มหลานเพราะว่าอุ้มแล้วมันก็ทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ปวดกลางคืนก็นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข่าไม่ปวดแล้วค่ะแต่ว่าดีขึ้นเยอะเบาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ชื่อเสงี่ยม
ค่ะ
จันทองจ้ะ
เสงี่ยมจันทองอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบ หกสิบหกสิบหกค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณป้ามีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขาโหปวดบางทีปวดมากทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> นอนก็ไม่หลับมันปวดกลางคืนกลางวันก็พออยู่ได้เดินขายของ ก็หาหมอ ไปโรงพยาบาลมั่งไปคลินิกมั่ง
ค่ะ
แบบนั้นนะ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
มันก็ดีชั่วพักหนึ่งเราก็มันก็ปวดอีกเลยมาดูไอ้
จ้ะ
โทรศัพท์ แล้วก็เลยสั่งยามากินเอ่อรู้สึกว่าค่อยชั่วหน่อย
ได้ได้มาได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะคะดีบูน
จ้ะ เออดีบูนค่ะ
ค่ะ
สั่งมาก็กินดีกินแล้วก็ตื่นมาก็ตัวเบาๆแบบนั้นนะ
ค่ะ คุณป้าได้ลองทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างลองทานไปหนึ่งกล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะ รู้สึกว่าค่อยชั่ว
ในหนึ่งกล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะทานดีบูนดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ประทับใจ
ประทับใจค่ะ
ค่ะ ค่ะทุกท่านนะคะได้ยินจากปากคุณป้าแล้วค่ะว่าทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะคะ มีความมั่นใจประทับใจว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีอาการปวดเข่านะคะ สะโพกนะคะล้าวลงขาหรือเป็นกระดูกทับเส้นค่ะ มีอาการชาปลายประสาทนะคะ สามารถสั่งทานดีบูนที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา